สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหาเข้าเกียร์แล้วมีเสียงดังครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ดังโคกๆอยู่ด้าน ชุดคลัตช์นะครับผมวิธีแก้ง่ายๆนะครับผม เวลาเราเข้าเกียร์นะครับจะดังอยู่บริเวณนี้นะครับผม ครับคันนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวระบบคลัตช์ที่ตึงเกินไปนะครับผม ทำให้ลูกปืน ด้านในมันตกร่องนะครับผม วิธีแก้เราก็คลายคลัตช์ออกนิดหน่อยนะครับผม ครับแล้วก็หมุน หมุนไปด้านขวานะครับผม แล้วก็ล็อกไว้นะครับผม มาดูความตึงของเกียร์นะครับคราวนี้ ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับก็ให้มันตึงนิดหน่อยอย่าให้มันตึงมากนะครับผม คราวนี้เราก็ มาเข้าเกียร์ดูนะครับว่ามันจะดังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยว ครับเมื่อกี้นี่มันตึงเกินไปครับทำให้ลูกปืนมันกดตัวนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับหายแล้วนะครับผม การเข้าเกียร์มีเสียงดังก๊อกก๊อก เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับวิธีแก้ปัญหาเข้าเกียร์มีเสียงดังครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ